สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณเฮือนยอง วัดต้นแก้วค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้ทั้งหลังจำลองแบบมาจากบ้านของชาวยองในเมืองยองประเทศพม่าค่ะ โดยการนำของท่านพระครูไพศาลธีรคุณ รองเจ้าคณะตำบลเวียงยอง เจ้าอาวาสวัดต้นแก้วค่ะ ของสะสมของท่านพระครูไพศาลธีรคุณ เช่น พระพุทธรูป เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆของชาวยอง รวมทั้งวันนี้จะพาไปชมผ้าทอที่คนสมัยอดีตในสมัยเจ้าแม่จามเทวี ซึ่งถือว่าเป็นผ้าทอที่เก่าแก่อายุกว่า100 ปี และผ้าพื้นเมืองของชาวบ้านที่สะสมไว้ และมอบให้แก่พิพิธภัณฑ์เพื่อใช้ในการเรียนรู้ค่ะ